โอ้ โอ้
ได้แล้ว เอาการ์ตูน
การ์ตูน การ์ตูนอีกแล้วพี่น้องเอาอีกเอาอีก โอ้ลงอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ครับทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขูสู่คน จะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะทางลุงหนวดกับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงหนวด พาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเว้ย เพิ่มเติมฝากให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางลุงหนวดเนาะเพื่อว่าลุงหนวดก็ จะมีกำลังใจ เฮ็ดคลิปถ่ายคลิป ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าพี่น้องเว้ยตอนนี้ก็ อยู่หน้าวัดพี่น้องเว้ย เสียงเพลงยังอยู่พี่น้องเลยเนาะ เสียงบ่เสียงเพลงเสียงอะไรนะพี่น้องเสียงพิณขอโทษขออภัยน้ำ มื้อนี้ อยู่เป็นงาน อย่างว่าสมโภช โคเจกนี่พี่น้องเลยเนาะ หนวดกับ ลืม <laughs> ชื่อมันอันที่ว่างานบุญนะพี่น้องเลยเพราะว่า หนวดบ่ได้ค่อยเข้ามาเนาะ กะ ทางบ่าวนะว่าบุญสารวัตรเพิ่นพี่น้องเว้ยเพิ่นมาแจกโรงทาน มาให้โรงทานเนาะอยู่นี่อยู่ในวัดนี่แหละพี่น้องเว้ยแต่ว่าตอนนี้ผมว่า เพิ่นอยู่นี่นี่บ่ด้วยว่าเพิ่น มาบ่ได้ใดเนาะนึกว่าก็ยังบ่ได้เข้าไปพี่น้องเว้ยตอนนี้ก็อยู่ทางเข้าอยู่นี่เนาะก็ ว่าที่เข้าไปเบิ่งอยู่เนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่งตัวสิไปใช่นี่
บ่เฮือ
มาเฮือนเลย เอาดีๆ
มันบ่งามนะ
พี่น้อง สบายดีพี่น้องเด้อ
สวัสดี
โดย อัน ทาง น้องชัยเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นมา แจกน้ำ ทางว่าบุญสารวัตรเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ แต่จะลงไปถ่าเพิ่นอยู่แถวนั้นเนาะไปกับ อีหลาไส้คนงามพี่น้องเลย นี่
มันบ่งามนะ
งามคือเก่าละ อ่ะสินกับที่รุดพอสินพี่น้องเอ้ยคนเคยใส่แต่ใส่แต่กางเกงเนาะ นั่งอ่ะ เลย ไปแล้ว เอาไปถ่าเพิ่นทั้งบาบุญเพื่อเพิ่นบาบุญมา บาบุญมันป่าเพิ่น ไปฮับมานะพี่น้อง ไปรับทั้งน้องน้ำเนาะ
โดย
ทั้งนี้ เข้าไปหาทั้งว่าบุญสารวัตรก่อนอยู่ในวัด เนาะน้องไช
โดย ยิง ยิงมักปุงเป็นอยู่บ่ฉันมักปุงเป็นบ่
สัตว์พุ่งวะ
โดย
ลุงหนวดบ่ค่อยแม่นหนักแต่ว่าลุงสิยิงปืนเนี่ยนะ น้องไชยิงวะ ยิงวะเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะพี่น้อง
ใครฉันมักปุงใครอยากฉันมักปุง
เบิ่งสัตว์หมกปุ้งพี่น้องเลย
ไป
ครับลุงหนวดใช่เพิ่นสัตว์ว่าสีมือเพิ่นสิแม่นบ่ <laughs> เพราะลุงหนวดก็บ่ค่อยได้พี่น้องเลย แต่บ่ค่อยได้ปาโป่งเทื่อ ควันเลยพี่น้องเลยควันไงง่องเลยดิ ลมแห้งแห้งเนาะน้องไชเนาะ
โดย
แล้วกินข้าวกินน้ำว่าจะมาเนี่ย
ยังไม่ทันได้กินข้าวจักเม็ด
ยังไม่ทันได้กินอยู่
โดย
เดี๋ยวไปหาได้กินนะเนาะ
มันเป็นยัง
เดี๋ยว หาซื้อหันซื้อนี่ให้ทั้งหลานไส้มันกิน ไป สุดสีชมพูอำลามเลยหมดนี่พี่น้องเลย
มันบ่งาม
ฮะ บ่ได้ใส่เข็มขัดบ่นะ
บ่
ฮะ
บ่
บ่ได้ใส่ เดี๋ยวคำมีเดี๋ยวลุงหน่วยสิให้
บ่เป็นหยังนะ
เนี่ยว่าเจ้าใส่มันสีรุด
บ่หลุด
เจ้าย่างนะ
บ่หลุดบ่เป็นหยังบ่เอา
ฮะ
บ่เอา
บ่ อันนี้ พี่ดาไส้เคยเข้ามาวัดนี่มาจะเคยบ่
ยังบ่เคยเข้ามา
ยังบ่เคยเข้ามา
เลย
อยู่วัดผู้กวางพี่น้องเลย วัดผู้กวาง ยังเนาะหัวก็ลืมเลยเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งป้ายเนาะพี่น้องเนาะ
ไปทางไหนก่อนทางนี้หรือทางนี้
ทางนี้ก่อน
นี่บ่ เฮ้
เสียผ่านาแพ้ก็มีเนาะพี่น้อง พาทางอีหลาไส้เพิ่นไปปลาโป่งพี่น้องเว้ย เพิ่นอยากปลาโป่ง
สนุกปุกแล้ว
ไปห้านไหนอะ
หันทางไปแล่
ห้านตัวสุดบ่
แม่
บรรยากาศในงานเนาะมันนี่พี่น้องเว้ยมันนี่กับวันที่22เป็นงานสมโภช อย่างว่าเอายอดช่อผ้าขึ้นนะพี่น้องเว้ยพี่น้องกับบ่ค่อยแน่ใจ
ก็ต้องซับอยู่นี่อยู่แล้วไป
กินน้ำกินในบ่กินบ่น้ำนี่ น้ำเย็นนี่เอาบ่เอาไหม เอาเลิศ บ่เอาบ่
บ่
บ่เอากับปลาโป่ง
สนุกปุกเลยแหละไปยิงปืน
ฮะ
ยิงปืนเลยสิสนุก
จะเอาเราจะลองเบิ่งลุงหลวด ใช่
เอาสิ
ถ้าเบิ่งสีมือเจ้า
เอา10,000เนาะ
เอารถเจ้าจะเอา ปัง ปุ๊บ โอ้โห
ได้แล้ว เอาการ์ตูน
การ์ตูน การ์ตูนอีกแล้วพี่น้องเอาอีกเอาอีก
เอาตัวนี้
เอาตัวนั้นจะเอารถ เรียบร้อยพี่น้อง เกือบ
โอ้ยนี่ไปไหนส่ง เอาอีกปะ
เอาอีกเอาอีก
พอเลยเนาะ จะเอาหอมนี่พอเลย
ตัวพี่น้องสีมือ ต้องใส่ป่าโป่งมาเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ เอ
ไป้
ยเนาะฮะ
30
30มันปะ
เลย
แต่ทาง ให้น้องใส่จ่ายเลย30พี่น้องเว้ย เอาเรื่องการ์ตูนเจ้าลืมการ์ตูนเลยโอ้ยเอาการ์ตูนเอาทีเดียวกับคนแท้
พอลืมนะ
พี่น้องเดี๋ยวเป็นยิงปืนต่อปะว่าเดี๋ยวเป็นยิงปืนต่อ วันนี้กะได้พาทั้งน้องไส้เพิ่นมาดิ่น เนาะพี่น้อง
เอา10,000ก่อนเนาะ
ฮะ
เอา10,000ก่อนจับ
เอา10,000
10,000
พี่น้อง เจ้าธนัทเอาตัวนี้จังอันนี้
บอกเขาเอาตัวนี้ก่อน
ฮะตัวนั้นบ่
จะให้ลุงนวลยิงเด้อจึงได้เขาจะซับกล้องให้
ฮะ โอ้ลงอีกแล้วพี่น้อง <laughs> น้องใส่สีมือแม่นขนาดเลย พี่น้องไปปลาโป่งก็ได้กระตุ้นดำตัวนึง
โอ้บ่ตก
โอ้ บ่ตกบ่ตกก็ยิงมันตกก็แล้ว
คือซ้ำ
ฮะยิงจักบาทละ
ลุงนวลยิงมา
ยิงเบิดยิงเบิดเลยอ่ะ
ยางซองมา
นี่
ยิงเลย
เดี๋ยวสบายดียิงด้วยเจ้ายิงด้วยนะ ลุงหนวดยืน เป็นกำลังเบิดเทปอยู่นะ
ลุงนวดยิงเลยนะลุงนวด
ฮะ เดี๋ยวลุงยิงต่างหาก นะพี่น้อง ทาง พาเพิ่นมาเที่ยวงานวัดมาเนี่ย เฮ้ยพอได้สติง
ได้แล้ว
<laughs> เมื่อกี้ผมยิงไปตกไปแล้ว อันนั้นขวดหนึ่งพี่น้องเลย เฮ้ยสอง เดี๋ยว
สามตุก
เอามาอีก ที่นี่จะจ่ายได้เป็นปะ
โดย
เดี๋ยวมาสองชุดเลย เป็นเช้า เว ฮะ
จ่ายแล้ว
จะจ่ายได้เนาะ
โดย10
เอามาอีก มาสองชุดเนี่ยหายิงคนละชุดเลยเดี๋ยวลุงหลวดยิงชุดหนึ่ง ให้น้องชายยิงอีกชุดหนึ่งพี่น้องเลยลุงหยวดคนยิงได้สามแล้วพี่น้องเลย คนได้สามขวดแล้วนี่ พี่น้องเพิ่นได้3แล้วพี่น้องไง แต่ว่าหน่วยยังพอทันได้เนาะ
นี่ลุง
ฮะ
ยิงตัวนี้ลุง
เดี๋ยวให้เจ้ายิงก่อน เอา เพิ่นยิงได้3ขวดถ้าแข่งกันว่า
ตกแล้ว ตกอันหนึ่ง
เมื่อกี้ยิงตุ๊กเพิ่นเป็นสัตว์ปลาโป่งได้ ตุ๊กตาสีน้อง
ปุง
กะเอาสีเดียวกับคนแต่สีเดียวกับเจ้าของคนดำนั่นนึง
ไปแล้ว
แม่นขนาดเนาะ พี่น้อง บ่ธรรมดาบ่ได้ดำธรรมซื่อได้ดำแม่นพอ
สวัสดีลูก
ดำสีบ่ตกนี่แหละเพิ่นว่าดำดีสีบ่ตกแต่ก็งามคือเก่าเนาะน้องชาย
โอ้ย
ครับผม เพิ่นดำก็อยากให้เพิ่นว่าเพิ่นขาวพี่น้องเพิ่น ช่างเพิ่นให้เด้
เอา
เอ้ายังไงนะ
หนักเลย
ฮึบเว้ย เป็นไดเป็นไดพี่น้องสีมือน้องใส่
เอาเลยลูกละ ไปเจ็บ20,000เนาะ
10หรือ3
ตกอีกหรือเปล่า เฮ้ย ยกโป้ยกโป้ยกโป้อ่ะยกโป้
ยิงอีกว่ะลุงยิงว่ะ
ลุงลองมึงเด้อ หากลุงฉูลุงใส่บ่ได้ดอก
เคยได้แล้วห้า
5หรือ6
ห้าปอก
ลายเติบได้ตรงใส่ยิงกินนี่ เด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่งว่า ลุงหนวดคือน้องยิงแม่นคือน้องใส่บ่ โอ้บ่ตกพี่น้อง
นี่ยิงปืนนี่ตก
ฮะ เอ้า ปืนยังบ่สากพี่น้อง
บ่ตก
โอ้ยบ่ถึกบ่ถึกบ่ถึก
มาขอยิงมา
มา ฮะ
มาจับกล้องซะ
พี่น้องเอ้ยเสียลุงหนวดยิงเนี่ยเนาะ
ปืนนี่ซะ
เฮ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ซ้ำมื้อนี้ซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ยน้องใส่ยิง เฮ้ย
<laughs>
คุ้มแล้วเนาะคุ้มแล้วพี่น้องใส่ ตุ๊กตาก็ได้ น้ำก็ยิงได้หลายขวดเลยพี่น้อง เมาเบิ้ลแล้วเป็นยังไงเนาะ
นี่
บ่ตกมันหนักเนาะไปอีกวะ
ตก
เวลา
บ่เป็นหยัง
ฮะ
หมดแล้ว
เชเวลาวะเอาอีกวะ
บ่
พอแล้วที
พอแล้ว
เจ้า
บ่เห็นมายิง2-3 มื้อ
กะ เดี๋ยวพาเพิ่นไปกินลูกชิ้นต่อแล้วพี่น้อง ให้น้องเพราะว่าเพิ่นท่านได้กินข้าวพี่น้อง พี่น้อง สีมือของน้องไส้
เงินมาได้จักตุก
พี่น้องบ่ได้จักตุกเลยพี่น้องเลยบ่ได้จักขวด ใช้โชว์ผมด้วยโชว์ผมด้วย
ไป
ไปหาเจ้าจะกินยังกินลูกชิ้นเนาะ
บ่เป็นหยังนะไปอิ่ม
กินมะกระดาษบ่ ฮะ บ่ เดี๋ยวกินลูกชิ้นก็ได้ปะ
บ่ไป
ฮะ
ไป
เดี๋ยวว่าเจ้าจะเอาอย่างต่อ กินขนมบ่
บ่
อย่างก็มีหลายอย่างเลย เอาอีกบ่ปลาโป่งเอาอีกบ่เอาอีกบ่เอาเดี๋ยว
ไป
เอาอีก
10,000
เอาอีก20,000
เศร้าเลยบ่
20เลยเดี๋ยวลุงหนวด จ่ายให้พี่น้อง
เงินยิง
ให้
นะเด้อ
โอ้บาทเดียวแตก2หน่วย <laughs> โอ้ย ผมเป็นหนังผมเป็นหนัง
ยิงอีก
เอาพี่น้องเป็นบรรยากาศเพิ่นมาเที่ยว เข่าของเก่า
ไป
หายไปละ
หมดแล้ว
หมดไวแท้
หมดไวแล้วไป
ฮะ
บบุตรคนยิงเป็นบบุตร
ฮะ ยิงแม่นปะ
แมน
ลุงหนวดยิงปาโป้งบ่แม่นลุงหนวด
ลองจากบาทบ่ลุง
ฮะมาจับเลยมาทอนมา20,000ก็ได้ เด้อ น้องชายจับแบบไรกี่จับสิวะ
จับอยู่เถอะ
เทิงพี่
บ่
พี่
บ่
สิวะ
จะ บ่เป็นหยังจับแบบใดก็จับเลยลุง สิยิงแบบใด
ว้า ได้อันยังตุ๊กตาป่ะนี่
โดย ยังอีกหน่วยหนึง
อีกหน่วยหนึ่งรุ่นเลยบาทเนาะ
เฮ็ดดีๆเด้อลุงเด้อ ไปแล้ว
ไปเลือกเอาบัดนี่ พี่น้อง จะเอาสีดำไหม จะได้ของคนดำนี่เอาสีดำพี่น้องเลย ยกมือดูบัดนี่พี่น้องเบิ่ง
หาก่อน
คือหมูคือเอาโดเรมอนบ่ยัง โมยเนาะ นั่นน่ะมือเจ้าเนี่ยนะ งามเลยนะ
บ่มีถุงยาง
พี่น้องยกของขึ้นเบิ่งดู พี่น้อง
ไป
ทุกตาได้ สองโตน้ำมาได้จะขวดนะ
ได้หลาย
น้ำนี่เป็นสีมือน้องไส้ด้วยน้องเลยอันพี่ทำ FC เด้ออย่าพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลาย น้องไส้บุกินดีๆนะนี่
กินอันไหน
ฮะ เจ้าเจ้า
เอาอันนี้
เอานี่
เอาอันหนึ่งพอ
เอา
ลุงจะกินน้ำบ่
บ่ลุงบุกินให้เจ้ากิน
เอาอันหนึ่ง
อันเท่าไหร่
ไม่10,000 กีบ
ไม่ได้10,000ให้น้องใช้ใจ
บวชพระบวชเณร
เรา คนซื้อ
เป็น
ชิ้นเพิ่น
ของพวกเฮาที่สละ มาเป็นส่วนบุญเนาะ ขอให้ ทานที่มา
อันนี้เป็นบุญงานบุญยังเอ่ยเนี่ย
ป้ามาแต่ไทย
อ๋อบุญพระป่าวะ โอ้
เอาเลยลุง
บุญโดยเป็นบุญพระป่าเจ้ บุญพระป่ายอดสะผ้าเห็นปะ บุญพระป่ากับยอดสะผ้ายอดที่ว่า อ๋ออันเดียวกันเนาะ
มาแต่ไทยเลย
อ๋อ บุญพระป่าพี่น้องเลยเนาะ
ไป
ถามว่าลุงหนวดว่า บ่ถือบ่ต้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพีน้ำน้องน้ำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ทุกผู้ทุกคนเนาะเดี๋ยวลุงหนวดกับผู้เฒ่าบ่ถึงการ ที่ว่าผู้บ่ชัดเจนบ่ชัดแจ้งปานใดก็ เป็นไปได้เนาะ เสือผ้านะเพ่ เอาเสือนี่อ๋อน้องไซ เจ้าเสือจะมาขายบ่นี่
ใช่
นี่
บ่มันเป็นเสือค่อย
ข่อยว่าคือเสือเจ้าใส่แท้ข่อยว่า
แม่
พี่น้อง เสือเพิ่น ทำไมเสือเพิ่นพี่น้องเสือคือกันนะ
ไป
ไปเขาย่างเขาวัดต่อบันพี่น้องเว้ยผู้อยู่ย่างเซสุเซสะ ใช่ปะ
มันจะได้กิน
ยังไม่ทันได้กินกินไม่ด้วยอ๋อมือเพิ่นพี่น้อง นักน้ำมาดูหนวดหิวไหม น้ำอันนี้คือสีมือน้องไซเลยพี่น้องเด้อ นี่ สีมือคนงามพี่น้องเลย อยู่ ลุงกับหลานมื้อนี้ไปกันสองคนดงแดงดงแดงอยู่เพื่อจะได้เข้าไปหาทางบ่าวบุญสารวัตรเพิ่นเนาะน้องไซเนาะ
โดย
โมทนาทาน
มันก็ตอนนี้เพลงยังยองยองยองอยู่
การให้ กันเนาะ
แดดแน่นักหน่อยเนาะ
แซ่บอยู่
แซ่บบ่
เกิดบุญเกิดศีลอยู่ใจต้องมี
มีแต่แป้งบ่
การทานการโมทนา
แป้งว่าดีว่าเป็นไส้กรอก
เป็น
แป้ง
ไส้กรอก
กัดสกอกหน่อย
อ๋อแป้งทอดโอบไส้กรอกกันบ่
โดย
ประสบผลสำเร็จ
ไป
ไป
เป็นอานิสงส์ของพวกเฮาเป็นบุญญาบารมีของพวกเฮา
หาเพิ่นได้พี่น้อง หามาบุญสารวัตรบัดแต่บ่ฮู้ว่าอยู่ใจมองในใจใดพี่น้องเอ้ย
ทุกสิ่งทุกอย่างทุก
ที่ว่าเพิ่นมาแล้วบ่ได้ใดเนาะหนวดก็ยังบ่ฮู้ เข้าไปหาเพิ่นก่อนถ้าว่าบ่เห็นก็แม่นเพิ่นจะบ่มาเนาะ ตอนนี้ก็ลุงหนวดก็อยู่กับหลานน้อยหลานไส้พี่น้อง ย่างสองคนหน้าเด้หน้ากำดำปื้อๆสองคนเดี๋ยวนี้ เฮ้ยว่ะ วัดภูกวาง ภูกว้างบ่ ภูกว้างภูกวางนี่พี่น้อง พุทธลา พุทธารามบ้านดงสวรรค์ แม่นว่าน้องชายอ่านมาเลย
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
อ่านฟังดู
บ่ฮู้
โอ้นะ เราจะอ่านเบิ่งดูเจ้า
บ่ฮู้ไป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 
พี่น้องอ่านหนังสือ บ่ออกบ่ได้ว่าเพิ่นบ่อยากอ่านเพิ่นฮ้อนแดดพี่น้องเลย
ไป
แดดเนาะ
ใส่ทางมาบุญนะ
ว่าเด้อ ผมเพิ่นปลานี่เพิ่นไปฮับน้องน้ำ
มาบุญสารวัตร
จะ หาเบิ่งว่าเพิ่นอยู่ใจใด คำบ่เห็นไงแม่นเพิ่นยังบ่ได้มา
จักสิอยู่บนไหนเนาะ ถ้าสิอยู่ไสลูก
ฮะ
ถ้าสิอยู่ไส
ถ้าเพิ่นอยู่นี่แหละก็บ่เห็นกะ อ๋อ ยืนกับสร้างด้วย
งามเลย คนกับสร้างสีเดียวกันเลย
ขับไปฮกแท้
เบิ่ง
เออ
อ่ะ
เออเลย
ไป
ฮะ
ไป
เพิ่นว่าลอดท้องสร้างน่ะดีเลยน้องชายเอ้ย
ดีบ่
งานถ้าลอดท้องสร้างน่ะดีเพิ่นว่า
อ๋อ ไปหาบบุญไป
เพิ่นอยู่ไสเนาะไปพุ่นบ่ไปเบิ่งพุ่นบ่
ไปใส่นู่น ไปนั่งทาอยู่พุ่นไป
ไป
จักสินั่งทาอยู่ใส่เนาะ
บ่เห็นพี่น้องเอ้ยแต่สงสัยจะได้นั่งถ่ากันสองคนแล้วบัด สงสัยเพิ่นทันมาเนาะ เป็นงานบุญผาป่าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่ามาพูดแหละมาแต่ไทยเนาะค่ะทั้งว่าบุญเพิ่นก็ได้เป็น เจ้าภาพ
ไปนั่งทาบบุญซะ
โดย
นั่งทาบบุญก่อน
เป็นเจ้าภาพ อย่างเพิ่นเอิ้นอย่างแจกโรงทานเนาะพี่น้องมื้อนี้ ทั้ง
ไปทาอยู่นี่
พาทั้ง อีหลานน้อยหล่าไซมา แจกน้ำพี่น้องแต่ว่าทางนี้ก็ลุงหนวดมาก่อน
ไปทาน
มาแต่ที่นี่เรายังบ่เห็นเพิ่นพี่น้องเว้ย ก็สิได้ถ่าเพิ่นแถวนี้แหละเนาะถ่าเพื่อว่าเพิ่นพี่น้อง เพิ่นมา
ลุงมัด100,000แหละ
ฮะ
ลุงมัด100,000เลยเป็นบ่
แสนปลาย
ฉันไปบ่
โดย
โอ้หลายเนาะ
แค่ไหนบ้านหาหมองนั่งหาหมองนั่งเขา
จักสินั่งอยู่ใส่
อ๋อบักกระดามนี่ กินบ่
บ่เป็นหยัง
ฮะ
บ่กิน
บ่กินบ่
โดย
นี่บังกระดามพี่น้อง บังน้อยบังใหญ่มีเบิดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยิงได้การ์ตูน
นั่งขายบังกระดาม เนาะ
ไปนั่งทาอยู่นี่ซะ
อ๋อโต๊ะก็มีโต๊ะนั่งโต๊ะ
โอ้ไป โต๊ะมองอาหารการกินพอดไหน
เออบ่เป็นหยังเขานั่งแล้ว เพิ่นให้เขาก็ซื้อของเพิ่น
เนาะ
<laughs> ได้จะขวดนี่ได้จะขวดนี่นับดูค่ะ พี่น้อง
เบิ่งสินับก่อนเด้อ 1
อันนี้สีมือเพิ่นเองเด้อพี่น้องเด้อลุงหนวดบ่ได้ยิงจักกัน
2 3
ขวดเลย
4 5 6 7 8พลาดแค่ลูกเดียวค่อย
ฮะ
พลาดแค่ลูกเดียว
พาลูกเดียว
โดย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10 ขวด
โดย
อ๋อพี่น้อง
เขายิง10 ขวดได้เมื่อกี้นี่เด้
กระตุ้นพ่อมอีก
โดย
กระตุ้นนี่เพิ่นของเพิ่นอันนึงพี่น้องอันของลูกอันนึงพี่น้องเลย
โอ้งามเนาะ
สีได้งามสีได้งามกระตุ้น
สีนี่
<laughs>
งามเบิด
ฮะยังหมดปะสีดำอยู่เลยพี่น้องเลย กะอยู่ระหว่างถ่าทั้งว่าบุญบ้านป่าว่าบุญสารวันบ่าวยาวเพิ่นเนาะกะทางทีมงานเนี่ยพี่น้องเนาะกะ ตอนนี้ก็อยู่ในงานอยู่หน้าวัดพี่น้องเว้ยกะ ถ่าเพิ่นมาก่อนเนาะเดี๋ยวกะเดี๋ยวถ่าไปเบิ่งไปชมกันเนาะกะสำหรับคลิปนี้กะลุงหนวดก็ใช่ขอปิดคลิปเลยเนาะล่ำลาพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะให้ทั้งน้องไส้เพิ่นเนาะ
สบายดีเด้อขอบใจหลายๆเด้อ
เดี๋ยวมื้อนี้เจ้ามาใช้เอา
ใคร
เดี๋ยวเจ้าอยู่ไสตอนนี้
อยู่ บุญ
อยู่บุญบ้าน
บู
ดง
ปันดง
บ้านดง
โดย
เนาะมื้อนี้ มาพายหล่าไส้มา แจกน้ำพี่น้องอยู่
ลุงยิงอีกบ่
ฮะ
ยิงอีกบ่
เดี๋ยวเขาจะยิงอีกรอบเนาะ
โดย
อยู่อัน บ้าน ดงพี่น้องวัดผู้กวาง ทาราม บ้านดง มากับเพิ่นเนี่ย ทางว่าบุญเพิ่นมาแจกน้ำดัง ป้าบุญเพิ่นเป็น นี่เอิ้นหยัง เป็นประธานเป็นอัน เปิ้นอันนั้นนะพี่น้อง ลืมอย่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นเจ้าภาพพี่น้องเอ้ย นี่ เป็นเจ้าภาพ เอาทั้งน้องชายเพิ่นมาแจกน้ำแจกในน้ำกับ เพิ่นตอนนี้ว่าบุญบ้านป้าไปครับ ทั้ง สาวน้ำเนาะ พี่น้องเอ้ยทั้งหนวดก็ได้นั่งถ่าเพิ่นเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า เนาะพี่น้องก็ ตอนนี้อยู่ผมใหม่พี่น้องมาวัดในงาน อยู่ครับมัน อีหล่าหลานไส้เนาะลุงกับหลานสองคนมื้อนี้พี่น้องเลย ตอนนี้ลุงหนวดกำลังถ่า บ่าวบุญ บ้านป่าบ่าวบุญสารวัตรแล้วก็บ่าวยาว เบิดจุกูทุกคนทั้งทีมงานสายบุญเนาะพี่น้องเนาะก็สิมาร่วมตัวกัน แจกน้ำพี่น้องเลยแล้วก็เอาทั้งสาวน้ำเพิ่นเนี่ยมาแจกน้ำซอยเนาะเพิ่นทางบ่าวบุญสารวัตรเพิ่น เป็นเจ้าภาพเปิด อย่างลงทานเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า ถ้าว่า เดี๋ยวยังไงบ่เห็นมากเถื่อนะเพื่อนก็ลุงหนวดก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปไปแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะก็ มีแต่ว่าถ้าว่าลุงหนวดว่าผิดพลาดประการใด บ่ถือบ่ต้องเนาะก็ลุงหนวดขอโทษขออภัยพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะก็มีแต่ สำหรับก่อนจบคลิปก็ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางลุงหนวดเนาะสิ่ง ที่ขาดบ่ได้เลยคือ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายร่ำรวยเงินทองเฮงๆเฮงๆปังๆเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาอาบุญเอาศีลนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อกับลุงหนวดน้องไชและกับทีมงานสายบุญเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลุงหนวดก็จะได้กล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง